เลี้ยงลูกเลี้ยงนักเรียนด้วยแท็บเล็ต ผอ.เลี้ยงนักเรียนด้วยแท็บเล็ต เลี้ยงลูกด้วยแท็บเล็ต แล้วสุดท้ายมามันรู้จักพ่อจากแม่ไหมล่ะบัดนี้ สุดท้ายมามันเห็นคุณค่าของพ่อของแม่ไหม ดูฟังข่าวดูดิ เดี๋ยวก็ ฆ่ากัน เดี๋ยวก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าได้ทุกคน ถ้ามันด่าพ่อด่าแม่ได้แล้วมันก็ด่าได้ทุกคน เห็นไหม เพราะมันไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะ ไม่มีความละอาย ไม่มีความเกรงกลัว ไม่ยำเกรงต่อ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าหากไม่ยำเกรงต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วทำไง มันไม่มีความละอาย ต่อไปมันอยากแก้ผ้าไปมันก็ไป เหมือนว่าลืมกางเกงลืมกระโปรงอยู่โรงเรียนไม่ได้เอาโรงเรียนไม่ได้เอากลับบ้าน เดินกลับบ้านไปเลย พอมันลืม คุณค่าของคนมันอยู่ที่ไหน คุณค่าของคนก็อยู่ที่ผลของงาน ผลงานอยู่ที่ไหน ผลของการรู้จักธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติ ในขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ประเพณีของการศึกษาประเพณีของการร่ำเรียน มันไปเรียนเอาสิ่งที่ มันไม่ใช่ มันไปเรียนนอกรีต พอไปเรียนนอกรีตมันก็ไม่รู้จักคุณค่าของพ่อของแม่นะ คุณค่าของครูบาอาจารย์ก็ไม่รู้จัก คุณค่าของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ไม่รู้จัก มันด่าได้ทั้งหมด มันก็หาว่าพ่อแม่ ให้มันมาเกิดแล้วต้องหาเงินมาให้มัน ครู ก็ให้มันมาเรียนแล้วก็ต้องให้วิชามัน แต่ให้วิชาอะไรให้วิชาแท็บเล็ต วิชาถือทั่วไทย เพราะหลักการคิดมันผิด ในโรงเรียนมีห้องปฐมพยาบาลไหม แล้วจับชีพจรเป็นไหม ฮะ วัดความดันเป็นไหม แล้ว นักเรียนมันหยุดหายใจแล้วจะทำยังไง หรือถ้าผอ.หยุดหายใจนักเรียนจะมาทำยังไง จะมายืนเฝ้าร้องไห้ <laughs> อะไรมัน
ปอเปี๊ยะสดเวียดนามเจ้า
ฮะ
ปอเปี๊ยะสดเวียดนามเจ้า
เอามากินก่อน ถ้าผอ.หยุดหายใจแล้วนักเรียนจะมาทำยังไง เอามีห้องปฐมพยาบาล เอาผอ.ไปปฐมพยาบาลได้ไหม เนี่ยตอนอาจารย์เป็นลมอยู่นี่ ล้มอยู่นี่ เอาขากรรไกรไปทุบใส่กับไอ้กำแพง แต่ข้างนี้ ถ้าเอาข้างนี้ทุบแล้วน่าจะหักแต่นี่พอดีข้างนี้ทุบไม่หัก มีหมออยู่นี่3 คน อดีตเป็นผอ.โรงพยาบาลทั้งนั้น หมอ3 คน แล้วก็มีพยาบาลจบศิริราชคนหนึ่งเป็นพระอยู่ด้วยกัน ใครเป็นคนสั่งงาน แทนที่หมอหรือพยาบาลเป็นคนสั่งงาน คนป่วยเป็นคนสั่งงาน บอกว่าเอาเรามานอนตรงนี้ เขา ประคองเรามานอนตรงนี้ พอนอนเสร็จเราก็สั่ง โทรไปเอาโรงพยาบาลเอารถ ambulance ขึ้นมา แล้วก็ไปเอาถังออกซิเจนที่กุฏิเรามา เขาว่าไม่มีสายไม่มีสายยังไงอยู่ในกล่องนั้นสายมัน เราเป็นคนสั่งงานทั้งหมด เพราะอะไรเพราะเราฝึกมาก่อนเราเคยทำงานเกี่ยวแก่กับพยาบาลมาผอ.หมอที่เขาเคยเป็นผอ.โรงพยาบาล อ่าวอุดม หมอใหญ่ เป็นผอ.โรงพยาบาลอ่าวอุดมที่ ชลบุรี แล้วมันเคยเป็นผอ.โรงพยาบาลอยู่แถวทางอีสาน มันเป็นลูกชายของ หมอผอ.มงคล ที่โรงพยาบาลราชบุรี แต่มันไป จบที่ขอนแก่นมันก็เลยอยู่ทางอีสานพักหนึ่ง แล้วถึงย้ายมาอยู่เมืองชล แล้วพอเสร็จแล้วก็ หมอกล้องครูบาหมอกล้องก็เป็นหมอครูบาหมอใหญ่ก็เป็นหมอ ครูบาหมอกล้องนี่ก็อยู่ที่ศรีราช แต่เราเป็นคนสั่งงาน ไปเอาถังออกซิเจนมาไปเอาสั่งรถ ambulance ขึ้นมา ของทุกอย่างถ้าเราไม่เคยไม่มีประสบการณ์ไม่มีวิธีคิด มันจบ พอเราลดน้ำหนัก เราลดน้ำหนักตั้งแต่ปี52 51ตอนเราไปอยู่เขาใหญ่ น้ำหนักมันขึ้นไป90กว่ากิโล พอเรากลับมาแล้วบัดนี้ที่แรกเราไปอยู่เขาใหญ่ โยมที่เขาใหญ่เขาบอกว่าท่านอาจารย์ผอมนะอาจารย์ผอมแล้วก็กินเต็มที่ ก็กินเต็มที่โอ้ยปีเดียว น้ำหนักขึ้นไป90กว่าโล เสร็จแล้วบัดนี้ก็ลดมาเรื่อยๆมา ถึงปี54วันก่อนที่จะเป็นลมยังชั่งน้ำหนักอยู่ เหลือ76โล จาก90โล เหลือ76โลวันที่มันเป็นลมวันที่4 วันที่4กรกฎาคมวันที่5กรกฎาคม54 5กรกฎาคม54พอมันเป็นลมแล้วบานี้ก็ไปนอนโรงพยาบาล ฉะนั้นคนต้องมีประสบการณ์ วิธีการรักษาพยาบาลวิธีการอะไรเป็นลมขึ้นมา สมมุติว่าผอ.เป็นลมหรือครูเป็นลมคนหนึ่ง เราจะทำยังไง ยืนร้องไห้ เป็นโรคหอบหืด จะทำยังไง นี่ถามไอ้อุเทน เป็นโรคหอบหืดมาโรงพยาบาลทุกวัน เข้าห้องฉุกเฉินเข้าอะไรเราโรงพยาบาลวัดเรามีไอ้โรงเรียน เรามีไอ้ ถังออกซิเจนมีอะไรไหม วัดออกซิเจนได้ไหมวัดไอ้ถังออกซิเจนมีไหมอะไรต่ออะไรต่างๆ วิธีคิดเราต้องเอาไปใช้ พ่อแม่เราเจ็บไข้ได้ป่วยเราจะทำยังไง เราต้องคิดว่าเราต้องป่วย เมื่อเราป่วยเนี่ยเราจะรักษาตัวเรายังไงถึงจะเอาชีวิตรอด มองให้พร รับพรกัน
ยะถาวาลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกปาย จันโดปนระโสยะธามณิโช ติ ระโสยะธา สัพพะโลโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขี นิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ สุขัง บาลัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยา โสกาสันตุจุปัทวา อาเนกันตรายาปี วินัส สิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโพธัง สาตวัสสาจายุจาชีวาสิทธิภวันเต ภาวะตุสัพ พระพันตุสัพพเทวตา สัพพะ นุภาเวนะสดาโสทีภวันเต ภาวะตุสัพ พระพันตุสัพพเทวตา สัพพะ นุภาเวนะสดาโสทีภวันเต ภาวะตุสัพ พระพันตุสัพพเทวตา สัพพะ สดาโสที ภาวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ไปทานข้าว นู่น กราบพระดู นักเรียนพยายามหัดกราบพระให้เป็นดูเขากราบดูคนอื่นเขา เวลาเรากราบพระกราบอะไร เราอย่าเอาตัวเราเป็นตัวตั้งอย่างเดียวเอาคนอื่นเป็นตัวตั้งบ้าง พูดวันนี้ไป